บอกเล่าสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ขอนำเสนอให้ชมกับรถ Isuzu All New D-Max Highlander นะคะ รถกระบะปี 2015 ค่ะ ตัวสูงนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ตัดสดได้ค่ะ ตามความสะดวกเลยนะคะ รถกระบะยกสูงรอวิ่งได้ทั่วไทยแคปเปิดได้ ราคา 328,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง 2.5 DI Turbo ค่ะ อัตราการเร่งดีเยี่ยมประหยัดด้วย เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ 176,000 กิโลเมตรค่ะ ภายในสวยสะอาด สีสันดูดี ภายนอกก็ดูดี เบาะหนัง เครื่องเสียงวิทยุเดิมโรงงานค่ะ ล้อแม็กเดิม ยางสวย ภาษีเต็ม รถสภาพดีพร้อมขับใช้งานต่อได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือถูกใจค่ะ คันนี้อยู่ในเต็นท์รถในอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถตัวจริง ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป เน้นโทรคุยก่อนและควรไปดูตัวจริงด้วยตนเองด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวท่าน สวัสดีค่ะ